อีกนิดได้แล้วโอเคเนี่ยได้แล้วสองตัวแล้วนะสองตัวแล้วนะหลังจากนี้รอดู damage รอดูเลยเนี่ยคือผมชนะหมดทุกที่แล้วอ่ะอืมอย่างที่บอกไงคือเราต้องดองมาตั้งแต่แรกใช่ปะล่ะพอถึงตอนหลังก็เล่นอย่างนี้เลยเห็นปะแล้วดู damage ข้างหลังดิแรงชิบหายเห็นปะมันเอากันไม่เข้าคือแท้งอะผมผมเข้าใจเว้ยแต่เห็นหลายๆคนแนะนำแท้งไงผมก็ก็ไม่ใช่แท้งไม่เก่งหรอกแต่แบบถ้าผมไปเปรียบเทียบ อาร์ โอ วี มากเกินไปมั้งส่วนตัวผมมองงั้นไงถ้าเทียบกับ อาร์ โอ วี อ่ะหลังๆเกมอ่ะ carry มันแรงอ่ะแท้งมันก็ละลายป่ะเนี่ยได้แล้วเนี่ยเกม GOLDEN SPATULA นั่นเองนะเกมเปิดแล้วนะแต่ผมไม่ได้ลงวันแรกเนื่องจากต้องขอลองเล่นก่อนถึงจะสามารถอธิบายได้เนาะโดยคลิปนี้ผมจะอธิบายให้เข้าใจกันแบบง่ายๆในแต่ละส่วนและแต่ละโหมดเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้เข้าใจในการเล่นก็แล้วกันนะครับโอเคมาเดี๋ยวขอเริ่มเลยแล้วกันเนาะแต่ว่าในส่วนของการเล่นเนี่ยผมอาจจะเล่นไปและอธิบายไปด้วยนั่นเองนะเพื่อที่ว่าจะได้เอ่อหวังว่าน่าจะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะโดยไอตัวเกมเนี่ยพอเข้ามาเวลาหนึ่งเกมให้เข้าใจกันโดยพื้นฐานนะเป็นไกด์นะครับหนึ่งเกมใช้เวลาที่ประมาณยี่สิบนาทีนะครับและสิ่งที่เราจะต้องรู้เลยเนี่ยก็คือหนึ่งเก็บและดองเงินครับสองเรื่องของตัวละครครับสามก็คือในส่วนของการจัดรูปแบบก็คือจัดทีมในการเล่นอ่ะเพราะว่ามันคล้ายๆเอ่อเรียกว่าหมากรุกไหมอ่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะมันเหมือนเป็นเธอแล้วก็มีสิ่งที่เราจะต้องรู้ในการเลือกตัวละครด้วยนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันโดยประมาณนี้หลังจากที่เขาเล่นอย่างที่บอกนะเล่นไปอธิบายไปนะครับโดยการเล่นเนี่ยในส่วนของเงินนะครับเงินทั้งหมดทุกๆสิบถ้าเราเก็บได้อยู่ทุกๆสิบเนี่ยมันจะได้ต่อหนึ่ง turn หายไปแล้วอ่ะเราจะได้หนึ่งดังนั้นเก็บสูงสุดอยู่ที่ห้าสิบเรียกว่าจะเป็นภาษีหรือดอกเบี้ยดีไหมเออไม่รู้อ่ะถ้าห้าสิบเราก็จะได้ฟรีห้าโอเคไหมแต่ถ้าสิบได้หนึ่งและเกมนี้มันมีเผ่าของตัวละครด้วยอันนี้คือเราสู้กับมอนนะครับแล้วก็จะได้ของมาเนี่ยได้เป็นตัวละครเนาะซึ่งที่ผมแนะนำได้ตอนแรกพยายามหาสามดาวเรียกผมเรียกสามดาวดีไหมหรือเรียกหรือหรือหรือว่าเรียกสอง สอง สองดาวดีนั่นแหละพยายามหาลงก่อนเพราะว่ามันจะได้เปรียบครับโอเคป่ะและที่เหลือเนี่ยมันมีช่องเห็นไหมแปลว่าหนึ่งตัวละครอ่ะสามารถตีได้หลายช่องโอเคแล้วก็ไอตัวไหนก็ตามที่มันแบบช่องเดียวอ่ะเนี่ยช่องเดียวอย่างเงี้ยคือเป็นตัวตีใกล้และตัวตีไกลนะครับโดยเกมบอกอยู่แล้วว่าเนี่ยถ้าเราติ๊กมาที่ตัวจะบอกอยู่แล้ว Attack Fighter ก็คือตัวตีระยะใกล้ตัวโจมตีใกล้นั่นเองนะแล้วก็มีในส่วนของเผ่าซึ่งเผ่าเนี่ยจะอยู่ที่ตรงนี้เห็นป่ะอยู่ข้างล่างชื่อเนี่ยตรงเนี้ยมันบอกอยู่แล้วครับว่าแต่ละตัวเป็นเผ่าอะไรนั่นเองดังนั้นเนี่ยยิ่งเผ่าเดียวกันเราก็จะยิ่งได้ status มากขึ้นไปด้วยนั่นเองอย่างที่บอกนะว่าเน้นสองกับสามดาวก่อนและถ้าเราเก็บครบสามตัวมันจะ evolution ให้เนี่ยเห็นป่ะก็จะเป็นสองดาวแล้วและถ้าสองดาวสามตัวมันก็จะ evo ใหม่ก็จะ evo จากสองดาวเป็นสามดาวเนี่ยถ้าเผ่าเดียวกันเห็นป่ะมันก็จะได้ status เพิ่มถ้าเรามาแตะเห็นป่ะธาตุน้ำเหมือนกันโอเคตีน้ำแรงขึ้นที่เหลือก็จะเป็นตัวพวกเนี้ยหนึ่งดาวสองดาวเอาแบบที่เป็นธาตุเดียวกันซึ่งตัวเกมบอกอยู่แล้วนะครับอันดับต่อมาก็คือในส่วนของเงินตามที่ผมบอกไปนะก็คือเงินเนี่ยเราจะเอ่อเดี๋ยวนะขอเก็บของก่อน เราต้องเรียกว่าเราดองนะครับ โดยผมแนะนำเนี่ยคือหาสองกับสามดาวลงและเล่นไปก่อน และในสิ่งที่คุณอ่ะโอเค อันนี้ได้ support อันนี้คุณเลือกไปเลยนะครับ ผมจะไม่อะไรมากเนาะ เอาพันธมิตรสูงกว่า สู่สังหารคุณได้ support ตัวนี้ อ่ะโอเค อ่ะโอเค หลังจากนี้เห็นป่ะ เราจะสามารถ refresh ได้ แต่ตอนแรกผมไม่แนะนำนะ เพราะว่าเกมอ่ะมันแจกโดยเบื้องต้นมาให้อยู่แล้ว ที่เหลือก็พยายามหาสองกับสามดาวลงเล่น ถ้ามีหนึ่งดาวอย่างนี้ จะทิ้งเลยก็ได้ ที่เหลือเนี่ยคุณต้องดูเผ่าด้วยนะ อ่า แล้วเอาเอาเอาตัวที่เราเล่นแล้วกัน ถ้าเราเอ้ยไม่เล่นขายไม่เล่นขายแนวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของของคุณก็สามารถใส่ได้เลย เห็นป่ะ เนี่ยใส่ให้ตัวละครไปเลย เอ่อ ยังไม่ต้องสนใจมากนะ ใส่ใส่ไปก่อน แต่จริงๆเนี่ยมันมีวิธีดูก็คือว่า เช่นสมมุติอันเนี้ยเป็น Magic Cat ก็คือแต่ละตัวเนี่ยมันจะแบบจะมีสาย sup ใช่ไหมสายโจมตีไกล ไอเนี่ยโจมตีไกล มันบอกแล้วว่าตีสี่ช่อง ดังนั้นเนี่ยคุณก็ควรใส่เป็นแบบมันมี damage อะเออ damage เวท damage กายภาพ ป้องกันเวท ป้องกันกายภาพ อะไรแนวเนี้ยในแนวเนี้ยเนาะ แล้วก็ในส่วนของเงินนะครับ คุณสามารถแลกตัวได้อย่างที่บอกแล้วนะ แล้วก็คุณยังสามารถเพิ่มเลเวลตรงนี้ได้ด้วย ยิ่ง level up คุณก็จะได้ในส่วนของตัวละครลงทีมได้มากขึ้นยิ่ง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 ขึ้นไปด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนเกมนี้จะแพ้ชนะอยู่ที่ว่าคุณเห็นไหมว่าเลือดอ่ะมันเต็มที่อยู่ที่หนึ่งร้อยใช่ป่ะ เนี่ยถ้าแพ้คุณจะคุณก็จะลดเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยแพ้ตอนแรกไม่ต้องซีเรียส ไอ้ที่น่าเครียดอ่ะคือหลังจาก stage สี่ขึ้นไปต่างหาก ดังนั้นตอนแรกคุณสามารถดองรอเลยก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวคุณค่อยไป up ภายหลังได้เลย อ่ะอย่างเงี้ยคุณได้สามดาวผมแนะนำว่าเอาลงเล่นไปก่อน โอเคป่ะ ลงเล่นไปก่อนเลยเนี่ยตีไกลตีใกล้อ่าหาตัวตีใกล้ตัวไหนดีวะเนี่ย ไม่ผมยังไม่ได้ตัวตีใกล้เลยไงประเด็น <laughs> ไม่ได้แล้วก็ไม่อยากใช้ด้วยอ่ะตรงๆเลย ไม่อยากใช้เพราะว่าใช้แล้วแล้วมันค่อนข้างค่อนข้างเปลืองเนาะเอ่อโอเค ผมยอมปล่อยนะ ถ้าแพ้ก็แพ้ไม่ต้องซีเรียสขาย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  step ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องตัวละครต่อ เนื่องจากเกมนี้มันมีเอ่อในส่วนของตรงนี้เห็นป่ะห้าสิบห้าก็เป็นแบบหนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวห้าดาวเนาะเราแยกก่อนห้าดาวเนี่ยส่วนใหญ่มันจะได้ตอน stage ที่ไม่ไม่สี่ก็ห้าถ้าจำไม่ผิด stage ห้าสิมันจะเริ่มได้ห้าดาวแล้วก็คือสีทอง พอสีทองเนี่ยมันเก่งกว่า ดังนั้นให้คุณเข้าใจกันก่อนเลยว่าหนึ่งดาวสามตัว ไม่สามารถสู้ห้าดาวหนึ่งตัวได้โอเคป่ะและสามดาวสามดาวอ่ะสามดาวสามดาวอ่ะเออสู้อ่าห้าดาวอะไรวะสู้ห้าเหรียญสองดาวไม่ได้อ่ะผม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 ขอพูดแบบเป็นแนวเหรียญแล้วกันเนาะสามเหรียญสามดาวสู้ห้าเหรียญสองดาวไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องเลือกเอาว่าตอนเนี้ยคุณเลือกสายแล้วว่าเอ้ยคุณจะเอาแบบสี่เหรียญสามดาวดีไหมหรือห้าเหรียญสองดาวดีไหมเนี่ยเพื่อนๆต้องเลือกละและในเกมเพื่อนๆจะต้องเลือกในส่วนของตัวละครด้วยนั่นเองนะเอ้ยมีสายแท้งไหมมีอะไรอย่างนี้เห็นว่าเนี่ยถ้าแตะค้างมันมันมันก็จะบอกนะครับว่าเออตัวนี้เป็น skill อะไรยังไงแล้วมันก็จะบอกคาร์ดอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็เห็นว่าบอกเผ่าพิษ fighter เห็นป่ะคือมันจะมีเผ่าเป็นของมันครับซึ่งเผ่าเนี่ยมันบอกอยู่แล้วเห็นป่ะเป็น sorceress เป็นอะไรเงี้ยมันบอกอยู่แล้วครับและยิ่งเราเก็บเยอะก็ยิ่งได้ค่า status เพิ่ม get ยัง get ยังดังนั้นเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่บอกก็คือว่า สี่เหรียญสามดาวให้เยอะที่สุด คุณมีสิทธิ์ชนะและมันจะมีสิทธิ์ชนะมากกว่านั้นคือสี่เหรียญสามดาวและเป็นเผ่าเดียวกันคุณก็จะมีอัตราชนะมากยิ่งขึ้นไปด้วย นั่นเอง get ยัง get ยังอ่าในส่วนของเงินผมก็แนะนำว่าให้ดองไปเลยส่วนตอนนี้แพ้ชนะยังไม่ต้องซีเรียสโอเคไหมชนะเยอะมันยิ่งดีแหละครับเพราะว่าเราจะได้แต้มในการชนะใช่ไหมแต่ว่าทีเนี้ยที่คุณจะต้องดองก็คือเงินยิ่งดองเงินเยอะคุณยิ่งได้ของเยอะเนี่ยแล้วพอถึง stage สี่ส่วนใหญ่ stage สี่นะคุณจะเลือกตัวละครได้อะที่เหลือคุณก็เลือกเอาว่า คุณจะเลือกเป็นตัวไหนส่วนตัวผมก็จะเลือกเอ่อให้เลือกตัวละครที่เรามีอยู่แล้วเพราะว่ามันจะได้เอ่อ support กับตัวที่มีแล้วจะได้ up ดาวแค่นั้นเองแต่ตัวละครพวกนี้ผมก็จะบอกว่าสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวเราก็ได้ขายอืมเราได้ขายเพราะ step ที่ผมเล่นเนี่ยอย่างอย่างที่บอกผมเล่นอยู่สองแบบก็คือเอาสี่ สี่เหรียญสามดาวกับห้าเหรียญสองดาวผมเล่นอย่างนั้นเลยเว้ยเออคือแบบถึง stage ห้าปุ๊บกูมีเงินเท่าไหร่กูขายหมดและยัดแม่งขึ้นเลยส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็จะได้เป็นในส่วนของตัวละครอะไรอ่ะเราก็ค่อยมาว่ากันอีกที ส่วนตัวผมเล่นอย่างนั้นนะอ่ะเช่นเนี่ยอย่างตรงเนี้ย เอ้ยหนึ่งดาวอะไรนะหนึ่งเหรียญสามดาวโอเคผมขายซื้อสามดาวแทนเลย อ่าอย่างนี้แล้วก็ปุ๊บ up level ต่อเห็นไหมเนี่ยผมเล่นเป็นประมาณนี้นะแล้วก็เอาตัวละครเข้าเอาเท่าที่ได้นี่กูจะไม่มีตีใกล้เลย <laughs> กูได้สี่แถวเลยเนี่ย แม่งไม่มีตัวเล่นเลยว่ะ กูไม่ได้แท้งเลยเนี่ยโอ้แม่งตีไกลหมดเลยเนี่ยแต่คืออย่างที่บอกครับว่าตอนแรกอ่ะก็เล่นอย่างเงี้ยไปก่อนอ่าไม่ต้องซีเรียสแพ้ชนะช่างมันเพราะสุดท้ายอ่ะเราก็ไปจบที่ stage สี่กับห้าอยู่ดีแล้วก็ในส่วนของตัวละครตรงเนี้ยควร up ถึงแค่ไหนดีผมก็จะบอกว่า แปดตัวพอสำหรับผมนะสำหรับผมนะเออผมว่าแปดตัวพอแล้วที่เหลือเนี่ยคุณเอาไป up ในส่วนของตัวละครดีกว่าเพราะว่าตัวเยอะ แต่ดาวน้อยคุณก็แพ้นะ ชัดเจนป่ะมันตัวเก่งอะไรนะตัวน้อยแต่เก่งกว่าดีกว่าตัวเยอะแต่อ่อน เกมนี้เป็นอย่างนั้นนะเพราะว่ามันตีเขาไม่เข้า นั่นเองนะส่วนตอนแรกก็เป็นประมาณนี้อย่างที่บอกแพ้ชนะช่างมันไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสมาก พอกลับมาปุ๊บแล้วก็พยายามแลกสามดาวผมเล่นอย่างนี้นะผมเล่นอย่างนี้นะส่วนใครเล่นยังไงก็แล้วแต่ step เนาะเพราะว่า แบบแผนแต่ละคนไม่เหมือนกันและไม่มีผิดถูกแต่อันนี้ผมตอบจากที่ผมลองเล่นมาเองนะครับว่าสุดท้ายเนี่ย มันไม่รอด อ่ะสุดท้ายนะก็คือผมไปเจอตี้อย่างเงี้ย อ่าสามเหรียญสามดาวยกตี้เลยอ่ะเก้าตัวแต่ผมอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาคลิปให้ดูดีกว่าอันนี้เป็นคลิปที่ผมเล่นอ่ะเออแล้วผมอัดไว้คือ ผมไปตอนหลังผมรู้ว่าสู้ไม่ได้เนาะก็เลยลองเอาวะเล่นห้าเหรียญแม่งหมดเลยห้า ห้าเหรียญและพยายามอัพดาวอ่ะสุดท้ายพอเอาห้าเหรียญอ่ะไอตอนแรกแพ้นะและตอนหลังอ่ะพอมาเอาห้าเหรียญได้สองดาวหมดแม่งคือชนะเลยโอเคป่ะทั้งที่ตอนแรกผมแพ้นะตี้เดิมด้วยแล้วตี้เดิมคือทำอะไรผมไม่ได้เลยทีหลังอ่ะในท้ายที่สุดผมเลยได้คำตอบว่าอ๋อ เกมนี้มันเล่นมันเล่นอย่างนี้นี่เองมันเน้นแบบนี้นะครับเพราะสุดท้ายอ่ะเผ่าเผ่าเดียวกันแล้วก็มีอะไรเยอะกว่าคือมันดีแหละครับเราไม่ได้เถียงแต่แบบ มันสุ่มอ่ะอืมประเด็นคือมันสุ่มไงพอมันสุ่มเอาแล้วแล้วกูจะได้อะไรอะไรมันมันก็เลยตอบไม่ได้นะผมเลยแบบงั้นเอางี้เอาแบบ fix เลยตอนท้ายกูเอาตัวเก่งๆมาจบเนี่ยส่วนของอาวุธคุณใส่ไปเลยอย่างที่บอกใส่ไปมั่วๆเลยก็ได้ถ้าไม่ซีเรียสนะนะ ใส่ไปก่อนแต่จริงๆควรใส่ตรงสาย <laughs> เช่นสายเวทใส่เวทสายโจมตีกายภาพใส่โจมตีอะไรเงี้ยแนวเนี้ยถ้าถ้ามันเป็นแท้งกายภาพก็อะไรเงี้ยก็ว่ากันไป อันเนี้ยเป็นเอ่อสองดาวอยู่และถ้าเราซื้อมาและใส่เพิ่มได้ไหมได้ได้คำตอบคือได้นะครับเพราะว่าเราขายได้อืมดังนั้นก็เลยไม่ต้องซีเรียสจะเอามาใส่ก่อนได้ไหมได้อ่ะอันเนี้ยผมผมซื้อผมซื้อมาเลยก็ได้ แต่ผมจะไม่ refresh นะและเงินเก็บให้เยอะที่สุดอย่างที่บอกว่ามันมีดอกเบี้ย เออจะเรียกดอกเบี้ยหรือภาษีดีวะเอาให้เข้าใจกันง่ายๆอ่ะก็ถ้ามีสามสี่รอบหน้าผมก็ได้บวกมาสามฟรีๆชนะแพ้ก็จะได้แต้มอีกหนึ่งทีด้วยอะไรเงี้ยก็แยกๆกันไปเนาะ อ่าโอเคถึง stage ได้ของนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราก็ได้ตัวมาเพิ่มละ อ่ะพยายามทำตี้ต่อ อ่าได้ได้สามดาวอีกแล้วนะครับโอเค อย่างที่บอกนะแผนผมอาจจะเล่นไม่ได้เหมือนชาวบ้านเนาะดังนั้นก็ลองชั่งใจดูแล้วกันอ่ะเนี่ยสี่สี่เริ่มมาละอันเนี้ยก็เริ่ม up แล้วพอเริ่ม up ปุ๊บแทนเลย ส่วนตัวผมเล่นงี้นะผมผมย้ำแล้วนะที่เหลือก็คือผมไม่ค่อยแคร์ว่ะถ้าถามผมนะผมไม่ค่อยแคร์เออว่าเผ่าอะนะเพราะว่าสุดท้ายอะเผ่าดีให้ตายแม่งแพ้ห้าดาว <laughs> เฮ้ยมันมันแพ้ห้าเหรียญเออที่ผมเล่นมานะ แล้วก็เป็นไปได้เนี่ยผมพยายามอยากจะเน้นนะเน้นเลยก็คือว่า เพื่อนๆนะเพื่อนๆแบบเน้นย้ำเลยนะควรที่จะอันเนี้ยห้าสิบ หลังห้าสิบจะใช้เท่าไหร่ก็ใช้ อย่าต่ำห้าสิบอ่ะเอออันนี้คือคำแนะนำเลยคือเหรียญนะอันนี้คือผมพยายามแบบรวบๆสั้นๆให้เข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะและเดี๋ยวที่เหลือหลังจากนี้ผมจะเอาแต่สี่เหรียญมาเล่นนะครับแล้วก็สี่เหรียญเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วโดยเบื้องต้นเห็นป่ะดูดิดูดิแค่มีสี่เหรียญนี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มชนะแล้วหลังจากนี้คือจะเปลี่ยนแต่สี่เหรียญเท่านั้นนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยขายแล้ว up ขายแล้ว up ในแนวนี้นะผมเล่นแนวนี้นะถือว่าเล่นให้ดูไปเลยแล้วกันเนาะ อ่าหนึ่งเกมยี่สิบนาทีนะครับอาจจะมีแบบตัดบทบ้างอะไรบ้างให้เข้าใจด้วยนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันยาวโอเค เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวขอ up ก่อนแล้วกันโอเคครับตอนนี้ก็มาอัปเดตปาร์ตี้กันบ้างเนาะเนื่องจากว่าปาร์ตี้ของผมเนี่ยตอนนี้เวลแปดสิบเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอ้ยไม่ใช่เลเวลแปดแล้วนะฮะแล้วก็ลงได้อยู่ทั้งหมดแปดตัวเนาะส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครสี่เหรียญทั้งหมด เล่นแค่นี้เลยยังไม่ต้องอัพดาวนะครับแล้วเดี๋ยวสูตรผมเป็นอย่างนี้นะส่วนสูตรใครเล่นอีกแบบก็ว่ากันไปนะย้ำก่อนนะแล้วทีเนี้ยในส่วนของตัวละครอ่ะเราจะจริงจังอีกทีก็คือดูจากเหรียญเห็นป่ะเราห้ามต่ำกว่าห้าสิบแล้วทีเนี้ย stage สี่เนี่ยเราจะได้ขั้นต่ำเนี่ยประมาณแปดตัวไปละถามว่า up เก้าได้ไหมได้จริงๆก็ได้แต่ทีเนี้ยมันต้องอยู่ที่เหรียญแล้วก็มันใช้ทรัพยากรเยอะเกินดังนั้นเนี่ยเลยไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่และระหว่างนี้ถ้าหากเก็บตัวสี่ดาวได้สี่เหรียญได้แค่ไหนเอามาแค่นั้นครับเพราะเผื่อบางตัวละครเนี่ยมัน up เป็นสองดาวได้ นั่นเอง เพราะว่าถ้ามันอัพสองดาวเนี่ยตัวละครมันจะเก่ง เออเป็นประมาณนี้ อันนี้คืออัปเดตโดยเบื้องต้นก่อนนะ แล้วเดี๋ยวขอเล่นอีกสักระยะเลยเดี๋ยวค่อยมาดูครับ ส่วนตอนนี้ผมจะยังไม่ refresh เราจะเล่นกันอีกทีคือด่าน stage ห้าขึ้นไป เพราะว่าเราจะเอาในส่วนของห้าเหรียญนั่นเอง ตอนนี้รีไปก็เท่านั้น เพราะสู้ห้าเหรียญไม่ได้ อันนี้เอาตี้ให้ดูเห็นป่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นสี่เหรียญกับสามเหรียญนะซะส่วนใหญ่นะ และจะไปเปลี่ยนอีกที ย้ำนะ ไปเปลี่ยนอีกที ตอนนี้มีสี่เหรียญตัวไหน เก็บให้หมด แต่จะไม่ refresh แพ้ชนะช่างหัวมัน เพราะยังไงเกมมันก็ยังไม่รู้ผลนะตอนนี้ นั่นเองนะครับ โอเค ขอเล่นอีกสักพัก โอเค ตอนนี้ก็เริ่มมีสี่ดาวเยอะขึ้นแล้ว stage สี่นะ ก็ย้ำอย่างที่บอกนะครับ ตึก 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 สี่ดาวเก็บให้เรียบ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาตัวสามเหรียญออกให้หมด โอเคไหม อันนี้คือสูตรผมเล่นอย่างนี้จริงๆนะ ผมไม่ได้ไม่ได้ล้อเล่นนะ โอเค แล้วก็อันดับต่อมาเอามาแทนในส่วนของสามดาว อ่ะ ใช่ เออ ตัวนี้ดิ ผิดตัว อ่า แล้วสามดาว สามเหรียญทำไง ขายทิ้งครับ สูตรผมผมเล่นอย่างนี้จริงๆนะ แล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยก็คือรอดูเหรียญและดองไว้ สมมุติว่าถ้าหากมันอัพเป็นเลเวลเก้าได้ก็คือลงได้เก้าตัวนะ แต่ดูเหรียญก่อน ย้ำต้องดูเหรียญ เพราะสุดท้ายเนี่ยมันต้องอยู่ที่ว่าปาร์ตี้เราอะเป็นแบบไหน โอเคป่ะ ส่วนตอนนี้ก็คือสี่เหรียญเก็บได้แค่ไหนเอาไปอย่างที่บอกนะครับ และถ้ามันอัพดาวได้ให้มันอัพไปเลย อ่า เช่นคอกี้เนี่ยมันมันจะได้สามดาวแล้ว พอมีสองตัวแล้วเห็นไหม นี่แหละ นี่แหละ ส่วนที่เหลือเนี่ยแค่รอเลย ถ้ามาก็อัพดาวแล้วเล่นไปเลย อาจจะอยู่ยันท้ายเกมเลยก็ได้ โอเคป่ะ นั่นแหละ ส่วนที่เหลือเนี่ยมันอยู่ที่กาชาแล้วว่า มันจะได้ไม่ได้ เพราะว่าส่วนส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเล่นแท้งแค่สองถึงสามตัวที่เหลือเป็น carry เพราะเกมจบไม่จบอยู่ที่ carry เลยครับ ยิ่ง carry น้อยมัน damage มันไม่พอว่ะ เอาเอาจากที่ผมดูนะ damage tank มันก็ดีแต่มันต้องเป็นแนว fighter ที่ไปทะลวงข้างหลังได้อะเออแต่มันก็เป็นห้าเหรียญอยู่ดีอะมันไม่มีตัวสามเหรียญสี่เหรียญมันทำไม่ได้ครับ โอเค เป็นประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวขอเล่นอีกสักแป๊บ โอเคครับ อันนี้คือ stage ห้าแล้วนะ ทับสามเราเริ่มเจอตัวห้าเหรียญแล้วตามที่ผมแจ้งไปนะครับ หลังจากนั้นเอาเข้ามาเลย เอาเข้ามาแทนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเริ่มทำตัวละครตั้งแต่ stage ห้าทับสี่ขึ้นไป เดี๋ยวผมจะเริ่มรีนะ ย้ำผมจะเริ่มรี และเริ่มหาตัวห้าเหรียญเพื่ออัพให้ได้สองดาว หรือเอาสี่ดาวอย่างเงี้ยให้ได้เยอะที่สุด ก็หมายความว่า stage หน้าขึ้นไป ผมจะเริ่มหาตัวแล้วนั่นเองนะ อันนี้ถือว่าผมย้ำแล้วนะ หลังจากนี้ขึ้นไปจะเป็นของจริงนะครับ เพราะเกมจะจบไม่จบอยู่ที่ตรงนี้แหละ ส่วนตอนนี้ผมมีเลเวลเก้านะครับ แล้วก็ตัวละครทั้งหมดอ่ะเป็นสี่เหรียญหมดเลยเนี่ย แล้วก็เริ่มมีห้าเหรียญมันจะเริ่มเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ของเราไม่มีนะ แต่ส่วนใหญ่จะชนะละ ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่นะ ถ้าดาวตาไม่มีปัญหาเพราะ damage เราเยอะ เห็นปะส่วนใหญ่ผมจะเล่นอย่างนี้นะ แต่บางคนอาจจะเล่นแบบแทงห้า แต่ส่วนใหญ่ผมมาแทงสามเพราะดูดิ ดูดูดู damage คอกี้ อันนี้คือสองดาวเท่านั้นนะ เออสี่เหรียญสองดาวอ่ะ มันเก่งชิบหายแล้ว เออ โดยเบื้องต้นอ่ะแบบโอ้ยตัวเดียวก็เก่งแล้ว แล้วยิ่งถ้าทำสามดาวได้ดีไม่ดี เพราะว่าสามดาวมันเทียบเท่ากับห้าดาวได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้ตัวละครอยู่ที่สี่คนเนาะ เดี๋ยวหาเอาตัวไหนดีวะ ยังไงมันก็สี่ดาวอยู่ดีอ่ะ ผมไม่ ผมไม่ค่อยอยากได้อ่ะ อยากได้ห้าดาวอ่ะ เอาตัวที่มีแล้วกัน เอาเท่าที่ได้เนาะแล้วเดี๋ยวผมจะอัพอีกทีนะครับ อย่างที่บอกนะเนี่ยเดี๋ยวเริ่ม stage สี่แล้วหลังจากนี้ผมจะเริ่มรีแล้วนะเพราะว่าเงินมีแค่ไหนยัดให้เรียบอ่ะเริ่มเจออีกแล้วเห็นป่ะเพราะว่า stage ห้าทับสี่มันเริ่มเจอเยอะเนี่ยพอเจอเยอะก็ยัดแม่งเลยโอ้โหสิบช่อง เอ่อเอ่อเอ่อแทนตัวนี้แล้วกันเพราะมีตัวเดียวเนาะโอเคหลังจากนั้นเริ่มรีนะครับตาที่บอก ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วเห็นไหมเห็นไหม โอเคแทงข้างหน้าไปเลย ปึ๊บ ผมรีต่อเลยนะอย่างที่บอกนะ เอ่อไป คอกี้ไป เอาห้าดาวเป็นหลักเอาเอาห้าเป็นหลักแล้วเพราะว่าผมจะทำอย่างอย่างที่บอกนะผมจะรีแล้วทำสองดาวพยายามเอาให้ได้ อ่ะตอนนี้ผมขอขายให้เรียบเลยแล้วกันนะไอตัวไหนที่ดูแล้วแบบ เพราะว่าจะได้รีได้ไงไม่งั้นมันรีไม่ได้เนาะ ตอนนี้ให้โจมตีกันไป อ่าตัวนี้เผื่อได้โอเคโซอี้อ่ะเผื่อไว้เอาโซอี้ตัวนี้สามตัวนะผมพยายามเอาขึ้นดาวเนาะ แล้วก็ตัวนี้หนึ่งช่องแถวหน้าโอเคส่วนใหญ่จะเริ่มชนะนะตามที่ผมบอกนะครับอ่ะเดี๋ยวรอรีแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะ อันนี้คือเล่นให้ดูแบบจริงๆก็เล่นอย่างนี้นะจริงๆมันมาไฮไลท์ที่ช่วงท้ายนี่แหละช่วงแรกมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก อ่าช่วงแรกมันเป็นช่วงปั๊มไงโอเค รอรีรอรีรอรีกับฐาน อย่างที่บอกนะผมเริ่มทำตี้แล้วนะเงินมีแค่ไหนยัดให้เรียบคอกี้เราไม่เอาไป ไป อ่าได้อีกแล้ว
Surprised to see me?
เอ่อแทนเลยโอเค อันนี้หนึ่งช่องแทนตัวข้างหน้าโอเค ปึ๊บอ่า สี่ทิ้ง ทิ้งโอเคเอาของ ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือคือมันจะเริ่มได้เยอะเห็นป่ะเชื่อยังเชื่อยัง โอเครีต่อทันป่าวะ ไม่ทัน เอาแค่ไหนโอ้โหสองตัว โอ้สองตัวนี้ไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> สองตัวกูก็ต้องผสมป่าวะ โอ้โหบางทีต้องเอาต้องเอาแต่แต่ตี้เรามันจะเริ่มแรงก็ไอ้ตรงนี้นี่แหละ เออเดี๋ยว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 ตอนนี้เราได้สี่เหรียญสองดาวอีกตัวนะก็คือตัวนี้นะเราได้แล้วนะดังนั้นผมเลยบอกไงว่าธาตุอ่ะ มันก็สำคัญแหละแต่มันไม่ได้เบอร์นั้นอืมตามที่ผมบอกเลยเห็นไหมมันสำคัญเว้ยแต่มันไม่เบอร์นั้นสุดท้ายอ่ะมันอยู่ที่กี่เหรียญมากกว่า
Piltover is its people.
อ่าโอเค เดี๋ยวเกมเริ่มใกล้จบแล้วนะครับใกล้ๆแล้วไม่นาน อ่ะโอเคไม่เอาอ่ะไม่อยากได้ผมอยากได้ห้าเออตรงๆเลยจะเอาห้าไงไม่เอาไม่เอาสี่ ทิ้งแม่งทั้งหมดเนี่ยไม่เอาละเอาห้านี่แหละ โอเคคอกี้ต้องเอาไว้นะครับเดี๋ยวนี้สี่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  เออถ้าไอ้พวกห้าเหรียญเนี่ยมันจะได้มีอะไรเพิ่มเติมมากด้วยนะแบบมีฮิลมีช่วยเพิ่มโจมตีมีอะไรเงี้ยโอ้เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลยผมบอกเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าได้อะไรมา แม่งขายทิ้งให้หมดอะ ส่วนผมผมเล่นอย่างนี้ไงผมก็เลยบอกผมอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านนะรี รีไม่เจอเดี๋ยวเดี๋ยวรอนี้ก่อน อ่าโอเคไม่เจอ ยังไม่เจอยังไม่เจอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอรีก่อน เฮ้ยเมื่อกี้โซอี้ อ้าพลาด โอเคโซอี้กลับมา เอ้ากูขายอะไรนี่หว่า <laughs> โอเคนี่ได้แล้วโซอี้สองดาวนะครับ เอ้ยห้าเหรียญไปไหนห้าเหรียญไปไหนเอาห้าเหรียญมาก่อน มันมันมันเข้าไม่ได้แล้วไงประเด็นอะ แลกมาก่อนแลกมาก่อน อีกต้องไปอีกอึกอึกอึกอีกอึกหนึ่งเออโอเคผสมได้แล้วขึ้นทันไหมไม่ทัน ขึ้นไม่ทัน <laughs> เนี่ยห้าดาวห้าเหรียญสองดาวผมได้แล้วนะครับตัวนี้อยู่แถวหลังนะเดี๋ยวเอามาแทน เนี่ยรีเลยรีรีต่อนี่อย่างเงี้ยเห็นปะพอเล่นอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันจะชนะเว้ยเนี่ย stage หกละ ผมบอกเลยใครเจอที่นี้ก็แพ้อืมบอกเลยแพ้ มันมันแรงแล้วอะมันแรงเกินไปละ เดี๋ยวรอรีนะครับเดี๋ยวผมจะทำต่อนะแต่รอบนี้จะมี ห้าเหรียญสองดาวลงด้วยเนี่ยมีแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอามาแทนตัวนี้นะเดี๋ยวตัวนี้สิบช่องแม่งตีโคตรไกลอะ เอ่อแทนไอ้นี่แล้วกันแล้วเผื่อไอ้นี่โอเคโอเค อ่ะแทนก่อนแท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 นอ่ะแทนแทนก่อนแทนก่อน เอ่อ ปึ๊บโอเค รีต่อผมหาแต่ห้านะผมบอกแล้ว มีตัวไหนกูเอาห้าเอ้ยตัวนี้ไอ้นี่ข้างหน้า มันเริ่มได้ห้าหมดแล้วอ่ะ อ่ะไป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  อ่าไอ้นี่เก่งไอ้นี่เก่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค อีกนิด อีกนิดได้แล้วโอเคเนี่ยได้แล้วสองตัวแล้วนะสองตัวแล้วนะ หลังจากนี้รอดู damage รอดูเลยเนี่ยคือผมชนะหมดทุกตี้แล้วอ่ะอืม อย่างที่บอกไงคือเราต้องดองมาตั้งแต่แรกใช่ปะล่ะพอถึงตอนหลังก็เล่นอย่างนี้เลยเห็นปะแล้วดู damage ข้างหลังดิ แรงชิบหาย เห็นปะมันเอากันไม่เข้าคือแท้งอะผมผมเข้าใจเว้ยแต่เห็นหลายๆคนแนะนำแท้งไงผมก็ ก็ไม่ใช่แท้งไม่เก่งหรอกแต่แบบ ถ้าผมไปเปรียบเทียบ อาร์ โอ วี มากเกินไปมั้งส่วนตัวผมมองงั้นไงถ้าเทียบกับ อาร์ โอ วี อ่ะ หลังๆเกมอ่ะ carry มันแรงอ่ะแท้งมันก็ละลายป่ะเนี่ยได้อีกแล้วเนี่ย ได้อีกแล้วนะนี่ได้อีกแล้วนะอีกตัวแล้วนะ <laughs> ของเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อโอเค ตามองไม่ทันนะอะตรงๆอะไรใส่ได้ใส่แม่มันก่อน โอเค ห้าเหรียญ ห้าเหรียญ โอ้ย ซ้ำ
Surprised to see me?
ลืม โอเคเอ้ยอันนี้ไอ้นี่ก็ซ้ำนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซ้ำสองตัวซ้ำสองตัวขอทิ้งแล้วกันเนาะ อันนี้แถวสี่โอเค เนี่ยเกมนี้ชนะละจริงๆผมจะไม่ปรับตี้ก็ชนะแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวดู damage เดี๋ยวอะเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดูดิดูดิเห็นนะ คืออย่างที่บอกอ่ะไอ้สี่เหรียญนะผมเล่นละแต่อัพสามดาวมันสู้อย่างนี้ไม่ได้ว่ะไม่รู้นะแล้วยิ่งถ้าเราได้ตัวเยอะอ่ะยังไงก็ชนะดูดี damage เราห้าพันอ่ะเห็นนะ เออคือมันมันก็ดีแหละไอ้สี่เหรียญนะแต่แบบ สุดท้ายเราไม่รู้มันจะสุ่มอะไรมาให้ไงเนี่ยก็เล่นชนะซะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็จบไปแล้วอีกหนึ่งเกมเป็นประมาณนี้นั่นเองเอ่อก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะได้ประโยชน์กันไปเนาะอาจจะยาวหน่อยเพราะว่าเป็นคลิปเล่นให้ดูอ่ะหลักๆอะนะเลยอยากให้เข้าใจแล้วผมจะสรุปอีกทีก็คือว่าช่วงต้นเกมอ่ะเอาสามดาวเล่นไปก่อนเสร็จพอมาช่วงกลางเกมก็คือ stage สาม สี่ขึ้นไปเอาสี่ดาวเข้ามาเล่นเนาะแล้วหลังจากนั้นขายสามดาวให้หมดเอาสี่ดาวเข้ามาแทนแล้วพอ stage ห้าทับสี่ขึ้นไปรีทุกอย่างให้ได้และพยายามเอาตัวไม่แปดก็เก้าและพยายามหาตัวที่เป็นห้าเหรียญน่ะเอามาให้หมดและอัพสองดาวได้อัพขึ้นขึ้นแม่งเลยถ้าอัพได้อัพไปเลยถ้าไม่ได้ก็สี่ดาวก็ได้เอ้ยสี่เหรียญสองดาวก็ได้อะแต่โดยเบื้องต้นอยากให้เอาแบบห้ามากกว่าเพราะว่า damage จะเป็นแบบเมื่อกี้อันนี้คือที่เล่นมานะชนะแบบนี้ทุกเกมเลยส่วนถ้าใครมีแผนอื่นที่ดีก็แนะนำกันได้แล้วกันเนาะถือว่าผมก็ยังเป็นมือใหม่กับเกมนี้นั่นเองมีอะไรก็แนะนำกันได้